ในภาพนี้เป็น ชามสำริดนะครับ ที่หนองแซงใหญ่ จังหวัดชัยภูมิ ตรงนี้ก็จะแสดงถึงยุคสำริดของไทยนะครับ ซึ่งจะย้อนไปถึง สี่พัน ปี ในภาพเป็นพระโพธิสัตว์ อวโลกิเตศวรกุปากโคนชัยนะครับ ซึ่งจะเห็นว่ามีลักษณะ คล้ายกับ ของอินเดียนะครับ ในภาพก่อนหน้านี้ ส่วนองค์นี้เป็นพระโพธิสัตว์ อวโลกิเตศวร ในท่าเสวย วิมุตติสุขนะครับ ซึ่งตรงนี้ถูกส่งมาพร้อมกับ โกลเด้นบอย แต่ว่าองค์นี้ จะถูกส่งไปที่กัมพูชา ถ้าเทียบกับ พระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ ก็นั่งใน ท่า เสวยวิมุตติสุขเหมือนกันนะครับ